สวัสดีครับยินดีพบกันนะครับผมที่ร้าน Xhomecar เช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะผมมีรถนะฮะเข้ามาใหม่อีกแล้วอยากเอามาให้พี่ๆนะครับได้รับดูรับชมกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับรถที่เราได้มาเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเลขไมล์ของเขานะครับเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะฮะสำหรับรถคันนี้นั่นเองนะคันนี้นะครับมาในรุ่นนะครับเป็นตัว บี เอ็ม นะครับ W ตัว ห้าสามศูนย์ อี นะครับมาในรุ่นตัว Elite นะครับรถเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าสภาพใหม่มากนะครับแล้วก็ยังได้ในเรื่องของรถที่เป็นสีขาวใหม่อีกด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็หากใครนะครับพี่ๆคนไหนที่หารถอยู่นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับก็อย่าลืมนึกถึงร้าน Xhomecar ของเราด้วยนั่นเองนะเพราะว่ารถของเราเนี่ยได้ผ่านการตรวจสอบมาให้ลูกค้าเนี่ยหมดทุกกระบวนการแล้วนั่นเองนะครับก็จะเป็นเลขไมล์นะครับรวมไปถึง body รถต่างๆนะครับเพราะว่าร้านเราเนี่ยจำหน่ายเกี่ยวกับรถยนต์มือสองนั่นเองอ่าแล้วลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะแบบกังวลเนาะว่าแบบซื้อรถมือสองสักหนึ่งคันนะครับแต่ว่ากลัวได้รถไม่ดีนะครับแต่ว่าทางร้าน Xhomecar ของเราเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีนะแล้วก็ยังมีบริษัทกลางนะครับเข้ามาตรวจรถให้เราอีกตรงนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วก็เรายังมีรับประกันให้นะครับลงในสัญญาให้ลูกค้าทุกฉบับด้วยอ่าซื้อขายกันด้วยความสบายใจนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมนะฮะพามาดูรถคันนี้ไปพร้อมกันดีกว่านะครับสำหรับตัว ห้าสามศูนย์ อี คันนี้นะครับซึ่งคันนี้นะครับเขามาในระบบที่เป็นตัว Plug-in Hybrid นั่นเองอ่าและเขาเนี่ยสามารถขับในระบบเครื่องยนต์ไฟฟ้าล้วนได้ด้วยนะครับคันนี้สามารถขับได้ถึง ห้าสิบ กิโลเลยนะซึ่งใครแบบอยากได้ในเรื่องของรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับรถใหม่หน่อยนะครับราคาคุ้มค่านะครับมาคันนี้ได้เลยนะเพราะว่าวันนี้นะผมขายอยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับกับรถเนี่ยที่สภาพเหมือนกับป้ายแดงคันนี้นั่นเองนะ body รถนี่สีขาวนะครับสวยงามมากเงาๆฉ่ำๆเลยอันนี้คือผมยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถเลยนะครับเพราะว่าที่เดี๋ยวที่เราเนี่ยจะมีในเรื่องของทำเคลือบแก้วนะครับและแถมสปาภายในให้ลูกค้าด้วยอ่าบอกเลยว่ารถเนี่ยบอกเลยว่าสวยออกมาแล้วสวยสดงดงามแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นของรถกันดีกว่านะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะคันนี้นะครับก็จะได้มาเป็นไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ BMW แอล อี ดี นั่นเองนะครับแล้วก็เขาจะมี Daytime Running Light มาให้เราด้วยนะครับซึ่งโฉมนี้เนี่ยเขา แอล ซี ไอ มาแล้วนะทำให้ดูหน้าตานะครับดูหล่อแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับตัวนี้ได้มาเป็นแบบ Kidney Grille นั่นเองนะครับขนาดใหญ่เลยนะดีไซน์แบบได้ในเรื่องของความเป็นสปอร์ตจริงๆของ บี เอ็ม เนี่ยถ้าเป็นรถซีดานนะใครชอบรถซีดานที่แบบว่าหล่อๆเท่ๆดุๆนะครับมา BMW คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของครีบของเขาตรงนี้เนี่ยเป็นแถบสีดำนะครับแล้วก็กระจังหน้าตรงนี้เป็นระบบเปิดปิดให้แบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับชุดแต่งด้านล่างนะครับเป็นชุดแต่งของตัว Elite นั่นเองนะตรงนี้ก็จะได้ในเรื่องของความเรียบหรูนะแล้วก็ดูแพงมากๆทันสมัยสุดๆเลยนะครับรถนี่คือไม่มีริ้วรอยเลยนะครับรถคันนี้เนี่ยคือแบบเป็นรถที่เนี๊ยบมากๆนะครับสำหรับ BMW ตัว ห้าสามศูนย์ อี คันนี้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันนิดนึงนะครับ สำหรับด้านข้างของตัวรถนะครับเขาก็จะเป็นไซส์รถขนาดกลางนั่นเองนะครับสำหรับ BMW Series ห้า นะฮะคันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่ากว้างขวางนั่งสบายมากๆ แล้วก็ใช้แบบเป็นรถกึ่งผู้บริหารได้เลยนะเขามีความนุ่มนะครับขับเงียบประหยัดน้ำมันนะครับอ่าแล้วก็ในเรื่องของ warranty ของแบตเตอรี่อะไรตรงนี้บอกเลยว่ายาวๆนะสิบปีนะครับของ BMW นั่นเองซึ่งเขาแบบ ทำเป็น warranty เอาไว้ให้เรานั่นเองกรณีแบตเตอรี่มีปัญหาหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยใช้งานกันแบบยาวๆได้เลยนั่นเองนะแล้วก็สำหรับในเรื่องของดีไซน์ของล้อแม็กนะครับของรถคันนี้นะฮะคันนี้เนี่ยก็จะได้มาเป็นลายแบบ double spoke แบบนี้เลยนะครับเป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเองอ่าสวยๆแล้วหล่อแบบนี้เลย และคันนี้นะครับยังได้ในเรื่องของตัวยางมิชลินมาด้วยนะครับเป็นยาง Pilot Sport โฟร์นั่นเองนะครับแล้วก็จะได้ได้ยางใหม่นะปีนี้นะครับคันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะครับอ่าคือได้ยางใหม่ไปเลยลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคือยางใหม่ๆกิ๊บๆเผาทำมาเลยซื้อรถคันนี้ไปเติมน้ำมันใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับแล้วก็ที่ด้านข้างเห็นตรงนี้นะครับไม่ใช่ที่เติมน้ำมันนะแต่ว่าตรงนี้นี่คือเขาเป็นจุดชาร์จนั่นเองนะ ตรงนี้นี่คือเป็นจุดชาร์จนะครับของรถ BMW คันนี้นะซึ่งชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้งานในระบบไฟฟ้าได้มากถึง ห้าสิบ กิโลนะครับแต่ว่าถ้าแนะนำให้ขับจริงๆก็คืออยากให้ใช้เป็นระบบไฮบริดดีกว่าเพราะว่ารถเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ใช้แบบเป็นระบบไฮบริดเนาะตรงนี้เขาก็ตั้งค่าอะไรไว้ให้เราเรียบร้อยหมดแล้วนะ tuner อะไรแบบนี้ครับเวลาสลับไฟฟ้าน้ำมันอย่างเงี้ยมันจะได้อัตราการกินน้ำมันเนี่ยสิ้นเปลืองพลังงานเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ที่บริเวณหัวกระจกนะครับคันนี้ดีไซน์แบบหรูหรามากๆนะครับก็จะทำไปออกมาเป็นแบบสี two-tone แบบนี้แล้วยังมีนะครับมาเป็นไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้นะครับผมสวยงามเลยนั่นเองนะแล้วก็ที่มือเปิดประตูนะครับของรถเนี่ยเขาได้มาเป็นระบบแบบ Comfort Access ใช่ไหม น่าเป็นแบบ Comfort Access นะครับถ้าเป็น BMW เขาจะเรียก Comfort Access แต่ถ้าเป็นของ Benz เนี่ยเขาจะเรียก Keyless เป็นระบบ Keyless Go นะครับก็จะแยกกันเรียกนะครับก็ผมก็จำยากนิดนึงนะแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเข้าไปให้ลูกค้าดูภายในกันนิดนึงก่อนเพราะว่ารถคันนี้นี่คือสภาพนี่คือใหม่มากเหมือนรถป้ายแดงเลยนั่นเองนะครับนี่นะฮะสภาพเบาะนะคันนี้ได้มาเป็นเบาะสีน้ำตาลนั่นเองนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นี่นะฮะ สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องเลยเพราะว่ารถคันนี้วิ่งเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตัวเบาะนี่มันเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับแต่ผมชอบเรียกว่าเป็นเบาะสีส้มนะมันสวยดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเดินเส้นด้ายต่างๆเนี่ยเป็นเออเป็นด้ายสีดำนะครับสวยงามเลยมีการใส่ลายแบบเป็นแบบเอ่อ high gloss black มาให้นะครับสวยงามสวยงามเลยมีแถบโครเมียมมีไฟ ambient light อะไรมาให้ครบครันเลยนะครับ scuff plate ตรงนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ลอกออกเลยนะครับคือความใหม่นี่คือยังคงเดิมยังคงอยู่เลยคันนี้เนี่ยเหมือนเปรียบเปรียบเทียบนี่คือเป็นรถป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ในราคาที่แบบว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเพียงแค่หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับแล้วก็ในรุ่นนี้นะครับเขาได้มาเป็นประตูแบบ soft close อีกด้วยอ่าเวลาปิดนี่คือปิดเบาๆได้เลยนะครับไม่ต้องแบบปิดปุ้งเข้าไปแรงๆแบบนี้นะอ่าค่อนข้างแบบดูดีนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ดูสภาพของเบาะด้านหลังนิดนึงนะครับ ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ คือยังใหม่แล้วก็สวยมากๆเลยนั่นเองนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับสำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ของซีรีส์ห้าคันนี้ นี่นะฮะปึ๊บอ่าขึ้นมาแล้ว นี่เป็นไง ด้านหลังนี่ขึ้นมาปุ๊บเจอกับช่องแอร์ก่อนเลยนะ แล้วก็จะมีจุดชาร์จนะครับที่เป็น Type C มาให้มีอยู่สองซ็อกเก็ตด้วยกันนะครับ ตรงนี้สามารถเสียบใช้งานได้เลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังมีที่พักแขนนะครับ ซึ่งแบบเวลาเดินทางไกลนี่โอ้โหนั่งแบบ ชิลแล้วก็สบายมาก ด้านหลังนี่คือกว้างขวางมากๆนะครับ กว้างจริงๆนะนี่คือ space ขาผมนี่คือเหลือเป็นคืบเลย ด้าน headroom ก็เหลือนะครับ ตัวเบาะนี่องศากำลังพอดีนะครับ แล้วเขาจะทำมาเป็นแอ่งกระทะแบบนี้นะครับ สอดคล้องกับสรีระของเราด้วยนี่ คือเขาจะเป็นแอ่งๆแบบนี้เลย การเดินเส้นด้ายอะไรพวกนี้stitching ต่างๆ คือใหม่กริบเลยนะครับ มีจุดติดตั้ง ISOFIX มาให้พร้อมเลย ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มแล้วนะครับ ด้านบนตรงนี้มีไฟอ่านหนังสือนะครับ หรือว่าไฟส่อง map เนี่ยที่อยู่ที่ด้านหลังเนี่ยมีมาให้ครบเลย แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวม่านบังแดดตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเราอยากจะเอาขึ้นเอาลงก็สามารถดึงขึ้นดึงลงได้แบบนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายอยู่นั่นเองนะ ก็สวยงามนะครับ มีไฟ ambient light นี่นะครับ มีติดตั้งมาให้รอบทั้งคันเลยนะครับสำหรับไฟ ambient light ของรถคันนี้นะครับ สภาพนี่คือสวยทุกจุดเลยนะ รถคันนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ด้านท้ายกันนิดนึง ดูด้านหน้าไปแล้วนะครับสำหรับที่ด้านหลังนะครับ ของรถคันนี้เนี่ย ดีไซน์ออกมาได้ดุดันมากๆนะครับ ตัวนี้เขาได้มาเป็นไฟแบบโคมแดงนะ แต่ว่าจะออกแบบถมถมดำนิดนึง คือมันจะเป็นแดงเข้มๆที่แบบว่าดูดุดุนะครับ ดูดุดุและเขาก็จะมีแบบขอบที่เป็นสีดำแบบนี้ตัดมาให้เราด้วยนะ อ่าทำให้แบบตอบโจทย์เลยว่าไลฟ์สไตล์ของ บี เอ็ม เนี่ยคือมันต้องออกมาหล่อแล้วก็เท่แล้วก็ดุดันนั่นเองนะ คันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ และตัวรถเนี่ยเป็นรถสีขาวอีกด้วยนะ และตัดกับสีดำเนี่ยบอกเลยว่า match กันมากๆ แล้วก็ด้านท้ายประตูนะครับคันนี้ก็ได้มาเป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้านะครับ มีที่เก็บสัมภาระกว้างขวางมากๆ ตรงนี้ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์เลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเขาจะมีที่ชาร์จมาให้เราด้วยนะ เป็นกระเป๋าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีที่ชาร์จแบตนะครับของ BMW นะครับที่เขาเอาใส่มาให้นะครับ ก็ลูกค้าก็จะได้ไปแบบนี้เลยนะครับ เป็นกระเป๋าแบบนี้เลยที่เขาใส่มาให้ที่ด้านข้างตรงนี้นะครับ มีที่เก็บอยู่นั่นเองนะ ด้านล่างเดี๋ยวขอดูนิดนึงสามารถเปิดใส่สัมภาระได้เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของกระจุกกระจิกลงไปได้นะครับ เวลาหากมีของหรือว่าไม่อยากให้ใครเห็นอะไรแบบนี้ก็สามารถเก็บลงไปใต้นี้ได้ แล้วก็ในส่วนดีไซน์ปลายท่อนะครับ ตรงนี้ได้มาเป็นปลายท่อคู่นะครับ ที่เป็นโครเมียมแบบสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง อ่าดุดันแน่นอนนะครับ Parking Sensor มีมาให้ครบเลยนะครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยบอกเลยว่าหล่อมากๆนะสำหรับรุ่นนี้นะในราคาแบบ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถคันนี้นะ และเราเนี่ยก็ยังมีแถมนะครับเป็น warranty ให้นะครับ ซ่อมฟรีที่ศูนย์นะครับ BMW เนี่ยทั่วประเทศนะครับ สาม ปีเต็มเลยนะ ตรงนี้ลูกค้าได้รับการดูแลจากเรานะถึง สาม ปีเลยนะครับ เป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์นะครับสำหรับใน BMW คันนี้นะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์นิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูของตัวรถกันนะครับ นี่นะฮะสตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยนะสำหรับรถคันนี้นะครับหน้าจอนี่คือแบบว่าเป็นแบบระบบดิจิตอลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาให้ลูกค้าดูนิดนึงนี่นะฮะ สำหรับตัวหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็เนี่ยคือความใหม่นี่คือยังพลาสติกนี่คือยังอยู่อยู่เลยนะยังไม่ได้แกะออกนะครับคือยังใหม่กริบๆอยู่เลยลูกค้าไปลอกเอาเองนะตรงเนี้ย คือเราก็จะ ไม่ได้ลอกออกนะครับลูกค้าก็จะได้ตามนี้ไปเลยแล้วก็ตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับก็จะมี Memory มาให้สองตำแหน่งนะครับการจดจำตำแหน่งที่นั่งนั่นเองตรงนี้นี่คือคุณเซตตรงไหนนะครับก็สามารถปรับได้เลยนะกดหนึ่งกดสองอะไรแบบนี้นะครับกดเซตแล้วก็กดหนึ่งกดสองอะไรแบบนี้ได้เลยนะหากคุณเซตเบาะไว้ในตำแหน่งที่คุณต้องการแล้วนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้นะครับก็ยังใหม่ๆอยู่เช่นกันนะครับนี่ พลาสติกก็ยังไม่ได้ลอกออกนะตรงนี้คือเป็นรถที่เหมือนรถป้ายแดงเหมือนรถใหม่เลยนั่นเองนะคือสภาพรถนี่คือแบบโอ้โหคือสวยงามมากนะคันนี้ถ้าแบบบริษัทตรวจแล้วออกใบให้เราเนี่ยน่าจะได้แบบห้าดาวห้าดาวห้าดาวทุกจุดแน่นอนนะครับไม่มีแบบนั่นแน่นอนอ่านะครับพวงมาลัยเป็นแบบดีไซน์นะครับแบบนี้เลยเป็นแบบ multifunction นะครับก็จะมีปุ่มควบคุมต่างๆนะครับตรงนี้ก็เราเลือกเล่นได้เนาะ option ต่างๆของตัวรถนะครับก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆนะครับคันนี้มี Gesture Control ไหมขอลองหน่อย อ่าคันนี้เหมือนจะมีไหมพี่ Gesture Control แต่คิดว่าน่าจะมีนะแต่ว่าอาจจะต้องเปิดระบบก่อนนะครับผม
น่าจะไม่มีเพราะว่าไม่มีที่อ่านตรงนี้
อ๋อ โอเคคันนี้ไม่มี Gesture Control นั่นเองนะครับผมแล้วก็แต่ว่าในเรื่องของตัวนี่นะฮะจอ command ต่างๆของเขาเนี่ยใช้งานได้รวดเร็วมากนะครับกับระบบ iDrive นั่นเองที่ติดมาใน BMW นะครับทุกรุ่นเลยซึ่งเขาก็จะมีแบบ option ต่างๆนะครับให้เราเนี่ยได้เลือกใช้เลือก มากมายนะครับสำหรับในรถคันนี้นะนี่อย่างเช่นนี่ดูแบบในเรื่องของยางนะครับ Oil Engine Check Control Message นะครับเราเข้าไปดู Low Fuel อ่านี่คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันจะหมดนะครับก็แจ้งเตือนให้เติมน้ำมันนะครับก็จะมีนะครับ Service Requirement นะครับมีมาให้ครบเลยตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่ทุกอย่างนะครับในเรื่องของการ service นะฮะของรถคันนี้คือเขาเป็นรถใหม่นะเข้าอีกทีก็ประมาณสัก สองหมื่น โลนะครับก็เดี๋ยวนำเข้าสู่อีกทีนึงได้นะ ก็ถือว่ารถเป็นรถที่ใช้งานได้น้อยมากๆนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยได้มาเป็นระบบเกียร์ไฟฟ้านะครับแล้วก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้เลยนะก็จะมีโหมดสปอร์ตนะครับ มีโหมดไฮบริดนะครับแล้วก็มีโหมด electric นั่นเองนะครับผมอ่าตอนนี้ก็คือแบตเตอรี่ check to low ก็คือแบตเตอรี่ยังอ่อนอยู่ต้องไปชาร์จไฟก่อนนะครับถึงจะใช้ในระบบที่เป็นไฟฟ้าล้วนได้นั่นเองมีระบบ traction control มาให้นะครับ on off เนี่ยคือสามารถกดได้เลยนะตัวนี้กันลื่นไถลนะครับอ่าตรงนี้ก็สามารถใช้งานเพิ่มความปลอดภัยนะครับมีระบบเบรกมือไฟฟ้ารวมไปถึง auto hold มีมาให้ครบครันเลยนะสำหรับ option ที่เราต้องใช้งานในทุกๆวันนั่นเองนะแล้วก็ที่ด้านบนนะครับก็จะมีปุ่ม เอส โอ เอส นะครับขอความช่วยเหลือฉุกเฉินกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับสามารถกด ได้เลยนะ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายดูแลนะครับ ดูแลเราตลอดอาการเดินทางนั่นเอง มีไฟส่องด้านหน้าอะไรมาให้แบบนี้นะครับ ครบครันเลยนะก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอไปสรุปแล้วกันนะครับสำหรับรถคันนี้นะเผื่อพี่ๆคนไหนดูแล้วสนใจนะครับ ก็เข้ามาดูรถกับเราได้นะครับ ร้านก็จะอยู่ที่ซอยลาซาน สี่สิบ นั่นเองนะครับ เปิดทำการทุกวันเลยตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะครับ ไปจนถึง หกโมงเย็นของทุกวันกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูตอนท้ายๆนะครับ คันนี้คือ BMW นะครับ ตัว ห้าสามศูนย์ อี นะครับ รุ่น Elite รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น ในส่วนของราคานะครับ คันนี้ผมขายอยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ และเราเนี่ยยังมีโปรโมชั่นนะครับ เป็น warranty นะครับ ซ่อมฟรีที่ศูนย์ BMW ทั่วประเทศนะครับ สาม ปีเต็มนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากจะเลือกรับเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ได้เช่นกัน แล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมใหม่ขอจบไลฟ์กับรถสวยๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีรถอะไรมานำเสนออีกก็คอยติดตามรับชมเพจ Xhomecar ของเราด้วยครับ สวัสดีครับ